คนใส่อยู่
มันบ่เหม็นเลยได้ทั้งกลางเว้นกลางคืนแหม
รักแล้ว <laughs> คอยว่าสิบ่ใส่มาดอกเจ้าภาพสร้างกันเลยใส่มาเอาขึ้นในโทรทัศน์ได้พอดาคนก็ใส่มา
ก็ให้มันคือได้โทรทัศน์โพดให้ตู้ข่อยฟ้อนซะก่อนมันบ่เป็นหยังจังยุ่นหนีใส่เดียวนี่แม่ให้ตู้ข่อยฟ้อนก่อนแม่
โอ้ยเทศหยังกระบอกกันในพี่ของเกิดเป็นหัวสักลงตารางผุนมันยากแนวเดียวนี่ทีนี่ทีมเขาป้ารถ
อย่ามาใส่ไปลำมืออื่นก็อย่ามาใส่มือฮื้อมาลำอยู่อันบ้านสาสี่เหลี่ยมนี่ก็อย่าใส่ เฮ็ดให้มันถือกันให้ข่อยฟ้อนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งได้แม่มันยากแต่น้ำมาเดียวดึกที่ของป้าพูดอ่ะ ยากแต่อันเดียวให้ข่อยแห้งกดดันนี่
คอยว่าไปยังก็ปวดหูปวดตุ่มหูตุ่มแตกเดียวออกซะเหนียว
ข่อยเห็นนี่แม่นุ่งเอาให้เจ้าได้ตุ้มหูต้นตุ้มหูแม่ข่อยได้เนี่ย แม่นบ่
หูตุ่มนั่นละ
โอ้ย
ไปยังก็หูตื่นขนาดไหมกันนะ
เกี้ยวจังหน่อยพี่น้อง ลีลาดนาฏศิลป์เป็นหลักธรรมดาอีแม่ใจเย็นๆเด้อแม่แว่นเด้อ การล่องการล่ำมือนี่ตามปกติแล้วผู้ขาสมชัยสิมีกองท่อมมานำ มือนี่กองท่อม ฉุกเฉินด่วนเลยบ่ได้มาเอาอาศัยอาจารย์เชษ ตีบอกตีกองท่อมแท่นกันแล้วกันเอ้า อาครูทั้งใต้ส่วนใต้ส่วนใต้ ตั้งอกตั้งใจฝันสิไปขาหัวขากล้วยเอาโลดไว้
โอ้ย
เอาพี่น้อง
หาจิตตั้งจิตปอกคนได้ปะได้สิรับมีตาเบาแต่กูเมื่อย
เอ้าเจ้าสิแม่เห็นหยังข่อยกระท่วงคู่ทั้งใต้นี่ไหมอีแม่อี พอแล้วทั้งใต้พุ่นเนี่ย
หลับว่าล้ำจะเขียนมีตาเบาฟ้อนเลยพ่อบัวไปว่าน้ำหยางคู่นั่นเหมือนพ่อ บอกเป้าถามมันก็ตายทั้งตัว
แล้วเจ้าสิเฝ้าหยังกระเบ้าให้พี่น้องเบิ่งเอ้าเบิ่งในแผงเบิ่งในแผงเจ้าเบ้าเดี๋ยวเรียกเต้นใส่เนาะแม่จะหื้อสูงเลยแม่เอ้ย มันน้อยในกะไข่แม่เอ้ย
กูช่างบ่เกิดทัดโดนตะกี้เนาะ
เจ้าสิเฮ็ดหยัง
ปฏิคมขืนแต่ก่อนจะคอยแต่งดอก
เฮ็ดให้มันถือกันเลยแม่ จะมาท่วงข่อยท่วงคักท่วงแน่อยากอายเลยแม่ออกทีวีแม่เฮ็ดหยังกระไดจะท่วงคักท่วงแน่มาเทียแรกบ้านเฮาบ้านโกกประดูนี่ ให้เกียรติข่อยนี่แม่หัวหน้าเด้หัวหน้าเด้นี่
หัวหน้ากระทั่งเลยบังหัวพ่อกลัว
เอ้ามึงบอกดีๆเด้อเลย
หัวหน้านอแต่ยังพ่อหลงทางประตูทิพย์ทั่วแดน กลายไปยอดบุรีรัมย์ผมปะเถาะ มันมานี่ตัวมาคู่เมืองมันนี่ตัวบ้านเนี่ย
โอ้ข่อยกะไกลไปซื้อๆดอกข่อยบ่หูจักว่ามาเสียนี่ข่อยจำบ่ได้
นี่โอ้ยอีก200 เมตรเลี้ยวขวาพนาเมียเห็นแต่เขาป้าอ้อยพุ่นอ่ะเจ็บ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 
GPS
ชีวิตอีขี่พี่เอตัวตัว ไม่เห็นทุกคนเขายางพาราที่หมู่บ้านป้ายางพาราก็มาตัวเพชร
เฮ็ดดีๆเด้อเป้า เว้ย เอาลากันปาดโถนางปาดโถนางละผู้รูปลางโกรูปลางโกละงามกัวดาลารูปลางโกงามกัวดาลาในยานาในกุละกับบอกงามปันเจ้าลุงเอ้ยลุงลาเอ้ยลาวันเอ้ยวันลุงลาวัน
หีใหญ่
ให้กูล่ำพูดเดียวเป็นยังจะมันเอ้ยกูมาสั่งแต่เถอะ ออกทีวีอยู่ไหนข่อยล่ำตั้งอกตั้งใจล่ำ
ออกกระซ่าแล้วมันคลองนะลุงลาบ้านหีใหญ่
ข่อยล่ำให้ข่อยล่ำ ลุงเอ้ยลุงลาเอ้ยลาลุงลาวันก็บาดตัวนางปอดตัวนางละผู้หลบลางโกละงามกัวดาลาลูกลางโกงามกัวดาลาในยานาในกุละกะบอกงามปันเจ้าเสียงคนบอกอะไรจะแพงสาแต่เด้อน้องเบิ่งภาพดาลากะว่าสุดศาสตร์สิบ่ถึงเจ้าผู้เดียวให้และพี่ชายขอเขียวได้บ่อย่าแพงไหลเห็นแต่งตัวโม่ซ้อชีพลำคืออายบ่แต่ละขอเขียวขึ้นเดียวอย่าฉีทีเห็นละสลาวันดีเบิ่งขะขะกะบ่ไก่พระนางหนองเดินลายอยากบายเดียวเห็นก็อยากบายอยากบายเดี๋ยวเห็นอยากบายอยากบายเดี๋ยวเห็นอยากบายทำไมกลัวเจ้านั่นนะพิจบายเอวกลม อยากดมเลี้ยวเห็นอยากดมอยากดมเลี้ยวเห็นอยากดมแต่งหน้าแม่นหยัง ไปดูจะได้กระบายต่างอีพ่อแว่นเห็นไหม โอ้ยขึ้นหันมาเลยมันสมบูรณ์สมบัติไอ้ล่ำก็พูดไอ้กระบายก็พูดนั่นละเจ้าพ่ต้องแพงดอกต่างเป็นผัวเอามึงกับฟังกูนี่แผงอยู่ไหม เป้ากับเบิ้งนี่ไหมเขาปรึกษากันนี่ไหม
ปกลักเบื้องหางเคียงเจ้ายุทธน่ะ ไม่เอาดีนะท่านว่า
เจ้าจะไปสนใจยังมาหาเคียงเบิ้งไข่นี่ไข่กำลังปรึกษากับหมอลำไฟยิ่งนี่ไหม
มาใช้กันว่าหัน
หอดมองบายคือจังซีขึ้นห่านมาเล่นให้มันสมบทสมบัติสมพี่น้องเพิ่นตั้งอกตั้งใจเบิ้ง
ไปแน่อุบาท
ไปข้างไปแน่
หมอลำมีอย่างมาลำล่ามกกระดอกกระเดียดให้แม่เอ้ย จับพันใบนี่อยากไปแล้วเห็นก็อยากไป อยากไปแล้วเห็นก็อยากไปพ่อเขียนเอ้ยจับพันใบนี่อีซีอิมซิมเพิ่นเปลี่ยนกินซะแล้วแม่หมอลำอย่างหมอลำล่ามกแต่พ่อเสือถามหมอแค้นเบิ่งเอา
สิไปถามหมอแค้นจังไดขึ้นหานมาเล่นให้มันสมบทสมบัติพี่น้องตั้งอกตั้งใจเบิงหอดบทจับบทบายใครไอ้บายรถตัวไอ้บ่ได้เอาเปรียบเจ้าเด้ก่อนลำบาอยากบายเดียวเห็นก็อย่าบายค่อยกระบายสันตัวเนาะคันข่อยบ่บายอีพอกะสิว่าเล่นบ่สมบทสมบัติสันตัวเนาะหมอเนาะ
โอ้ยก็จะล่ำไปทั่วขึ้นแล้ววะอีหลีถั่วอยากบายเลยก็อยากบายเจ้าน้องก็ว่าอยากสีเลยก็อยากสีเห็นตัว
บายซื่อๆซ้ำนี่เขาก็ยากอยู่แน่ๆๆๆ เอ้ยเป่าเลย อยากบายเดียวเห็นก็อยากบายอยากบายเดียวเห็นก็อยากบายอยากบายเดียวเห็นก็อยากบายทำให้กลัวเจ้านั่นละเพชรบายเอวกลมอยากดมเลี้ยวเห็นอยากดมอยากดมละเลี้ยวเห็นอยากดมแต่งหน้าทาปากเหมาะสมท่าเจ้าอยู่เหนือลมมาเพชรดมแก้มนางใกล้ๆละเข้ามาสักนิดใกล้ๆเข้ามาสักนิดชิดตัวละเข้ามาสักหน่อยขอจับค่อยๆได้ไหมเอวบางจับแก้มจับคอจับคางจับแก้มจับคอจับคางจับแก้มจับคอจับคางจับแก้มจับคอจับ ตายทำไมเลย เว้ย มึงมาเฮือนเถอะน้องนุ่งได้นี่น้องนุ่งเนี่ยไปนับกันอยู่ให้เกียรติน้องเขาได้ไหม
โอ้ย น้องนุ่งยังไงน้องมันนุ่งหน่อยๆนึงอ่ะ
มาเห่าครับแท้ คือเห่าเธอมาขึ้นบ้านนี่คือบ่เห่าปะนี่
มือขึ้นว่ากับรุ่นแม่ผมว่าเฮือ ทั้งล่ำทั้งหยำหมากมันดีมัน เปลี่ยนกินเปลี่ยนกิน
โอ้เปลี่ยนจินเอาเป้า จับแก้มจับคอจับคางจับแก้มจับคอจับคางเจ้ากี่ละสตางค์ถ้าได้ดวงสั่นสั่นรักกันละกอดรักกันละจูบกันนะรักกันละกอดกันจูบกันน้องเจ้ากี่พลาพี่นั้นจะทายกดได้ไงทำไมยินไม่ใช่นักเลงมาบังคับผู้หญิง รักจริงพี่ต้องให้เงินจริง รักจริงพี่ต้องให้เงินจริงให้น้องอยู่นิ่งๆน้องอย่าติงพี่จะดึง อยากดึงเหลียวเห็นก็อยากดึงอยากดึงเหลียวเห็นก็อยากดึงกำลังสาวตึงๆพี่จะดึงลองดูอย่าเชียงหูแม่นเด้อน้องสองนอเต้าตึงละจะดึงเลียงเลียงจะดันเลียงเลียงเห็นแล้วฝากต่อปานอยากดันละเหลียวเห็นก็อยากดันอยากดันเหลียวเห็นอยากดันถ้าเป็นผัวเมียกันละพี่จะดันจนตายคืนไหนจะละเพียงละเดือนง่ายคืนไหนจะละเพียงละเดือนง่ายพี่จะกอดจะบายพี่จะจูบจะบายพี่มาได้จนเล่นเห็นแล้วคนละมาไล่แล้วทวิสันหากลัวเบิ่งบาดนี่แม่นบาดหัวบาดกระดิกยิกฉิวผู้ชายหลีกแลนตามงามเดงามเดงามแท้งามเดงามเดงามแท้น้องงามไม่แพ้กว่าดาราหนังไทยงามจริงยอดจริงชนะใจงามจริงยอดจริงชนะใจทานเจอเมื่อไรไม่อยากไกลห่างคุณหอมเดหอมเดหอมแป้งหอมเดหอมเดหอมแป้งริมฝีปากเจ้ากระแดงสวยงามบาลามตามใจขาดโอ้ยใจจะขาดใจขาดโอ้ยใจจะขาดเหมือนใส่ฟ้าฟาดผ่าลงกลางหัวใจใดโน้สิได้เป็นผัวใจใดโน้สิได้เป็นผัวพี่กลัวแล้วกลัวคนหัวลุกทั่วกายไทยเอ้ยโน้ไทยเอ้ยโน้ละกันไทยเป็นเป้อยากเดมือแปะเป็นเป้อยากเดมือแปะเป็นเป้อยากเดมือ เป็นเพ่อยากเดมือแปะเอามือลองแงมโอ้ยลองแงมเบิ้งเดนอไถ่ใบของตรงตายสาสิบว่าใบของตรงตายสาสิบว่าสินอนน้ำห่วมผ่าขาสีเบิ้งแทนเบิ้งแถแล้วขาสีเบิ้งแทน โอ้ยจะเป็นเป่าอย่างนอกเบิ้งในพระเอกนางเอกเขาสิฟ้อนใส่กันแล้วมันเป่าอย่างนี้เลย กูบอกแล้ว เวลานั่งรถตู้มากกับหูจักรับจากนอนเนี่ยจะเบิ้งแต่หนังโป้ไหล
โอ้ย ว่าแต่เขาของเจ้าของเหมือนฮอตแบต
พูดไปเบิ้งไอ้เจ้าพูด
ว่าท่านไปใส่มาใส่อยู่จังเอาได้เฮ้ย
มาถามผมเงินทอนแล้ว
มายืมก็ได้ผู้ใดมายืมก็60 บาทแล้ว
เฮ็ดแต่มันถือกันสุดตัวเนาะมันเจ้าเป้าอีหยังอยู่นี่แม่
เอาคือว่าเปลี่ยนให้ข่อยเนี่ย
แปลว่าจังไดอยู่
เอา สีคากสีคนคากบ่ได้สีอยู่นี่สีไปสีพยักกันดอก
มึงสิไปตายหยังหอดพยักเที่ยแล่นกลับไปพยักกลับมามันสิบ่พยังตื่นเลยลำตีสองพอดี ลบไป20 บาทป้าดได้เงินตัวนี้แม่ป้าดเล่ามักเล่ามัก
แล้วจะน้อยแล้วสิมา
ให้พรเล่าแน่
ไอ้เอ้ยให้เงินน้องนุ่งแล้วไอ้อยู่ดีมีแห้งเด้อไอ้ค่อยแข็งคือดามมีด <laughs> ของข่อยทำดามบักจกนี่เด้อ
เอาถือว่าเบาหนัวหัวมวนพี่น้องครับผมการลองการล่ำมันนี่คือหมอลำก่อนการล่ำก่อนประยุกต์มีสลับซับแกมไปน้ำมีไหวอ้อย่อคู่ประกาศสถานและก็ต้องเกี่ยวนั่นคือจบหลักสูตรของหมอลำก่อนสำคัญแล้วมื้อนี้ถือว่าคณะเจ้าภาพสุขูสุคนเพิ่นพร้อมอกความใจสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเป็นพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่เฮ็ดบุญขึ้นมามื้อนี้ถือว่าเฮ็ดบุญมหากฐินบ่ได้แจกเขาบ่ได้อุทิศบ่มีส่วนหยังคือเฮ็ดบุญกฐินมาเพื่อสิให้เจ้าของพร้อมด้วยให้ครอบครัวได้เจริญรุ่งเรืองนั่นคือการเฮ็ดบุญอีกแขนงหนึ่งพี่น้องคณะเจ้าภาพสุขูสุคนเพิ่นร่วมบุญร่วมกุศลเป็นบุญมหากฐินนะครับพร้อมด้วยขอเชิญชวนพี่น้องเรียนเชิญพี่น้องเชิญอนุโมทนานะครับผมกฐินอนุโมทนาบุญมหากฐินมื้อนี้อนุโมทนาน้ำคุณพ่อแจมนะครับคุณแม่กระมวลอินทนินนั่นคือหัวเรือใหญ่ผู้เฮ็ดบุญให้กุศลได้มื้อนี้ถือว่าความเพียบพร้อมของเพิ่นหลายถือว่าความตั้งอกตั้งใจของเพิ่นมีเพิ่นจึงเฮ็ดบุญขึ้นมาฉะนั้นแล้วคณะเจ้าภาพหลายคู่หลายคนนำโดยพ่อแจมคุณแม่กระมวลอินทนินพร้อมด้วยลูกด้วยเต้ากะดีจึงได้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาว่าจังไหนพ่อแจมเอ๋ยหมายความว่ามื้อนี้ศรัทธาสั่ง เจ้าภาพเอ๋ยมื้อนี้ศรัทธาสั่งกุศลทานครั้งยิ่งใหญ่ โอ้ย นอเพิ่นสำเร็จเรียบร้อยหลายล้นแต่ขาท่านจึงบอกไปทุกกรรมจึงบอกไปทุกกรรมญาติมิตรสนิทกันมีบุคคลสำคัญ มากมายหนอ หลายท่าน มาร่วมงานเล่านี่เป็นสักเข ครั้งยิ่งใหญ่ โอ้ย นอพี่น้องไกลบ้านไกลก็มารวมหนุนห่วมนำเป็นมงคลเลิศล้ำคุณแม่กระมุนเอ๋ยเป็นมงคลเลิศล้ำฤทธเดชลือชาความเหลี่ยมใสศรัทธา พี่น้องมาโนพุนคำมีหมอลำก่อนนี่มาลำแบบยุคใหม่ ได้แก่ผมสมชายน้องรุ่งราวันมือ นี่มาลำนี่ดอกสอยงานท่านเจ้าภาพทุกท่านท่านเจ้าภาพทุกท่านศรัทธาใหญ่ใจเด็ดเพิ่นสำเร็จมโนนึกว่าดังความโนหมายไว้ ได้พร้อมใจกันสร้าง เจ้าภาพเอ๋ยได้พร้อมใจกันสร้างกุศลทานโนแจกใจ สาธุเด้อเจ้าภาพทุกท่านเอ๋ยให้สมหมายมาดมุง ให้สมหมายมาดมุงโอ้ยรวยล้น แม่น ดังวัง ว่าโนคน โอ้ย นอ โอ้ยนา สาธุนะครับเมื่อนี้ถือว่าคณะเจ้าภาพสุขุสุคนเพิ่นพร้อมผู้ความใจสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาเป็นบุญมหากฐินเพื่อเกื้อหนุนเพื่อจุนเจือเพื่อให้บุญพลานี่อยู่ทรงนะครับผมให้ครอบครัวเจริญรุ่งเรื่องอายุมั่นขวัญยืนเจ้าภาพเฮาจึงได้เฮ็ดบุญให้กุศลบ่ว่าสิเป็นคุณพ่ออีพ่อแจมของเฮาคุณพ่อแจมนะครับเนาะพร้อมโดยคุณแม่ขมลอินทนินหรือว่าสิเป็นคุณพ่อบัวเงินบัวผันนะครับเนาะขออภัยครับผมคุณพ่อบัวผันคุณสำราญนะครับอินทนินนะครับคุณสุพลคุณน้อยอินทนินหรือว่าสิเป็นคุณสุธรนะครับคุณปนอมนะครับ
อ่านอ่านอ่านรายชื่อบ่เนี่ยนะ
เอามันโตน้อยข่อยเลี้ยวไม่เห็น
มันตาบุดีสีตาหน่อยจะเอาตัวช่วยให้ด้วยนะ
ใส่มึงดู
ตัวช่วยตัวช่วย
ส่งคืนไว้ เจ้าไปหามาแต่ใส่
มันคือคุณหมาเถอะ
คุณหมอ ครับพร้อมด้วยนะครับผมคุณสุริยันคุณพ่อสุริยันเป็นบ่ครับผมคุณสมหมายอินทนินผมคุณนะครับ ขาวนะครับคุณเพียงใจอินทนินคุณภูรินคุณอมราอินทนินคุณสมชายคุณศิริรัตน์อินทนิน พร้อมด้วยคุณปลัดคุณ สมบูรณ์นะครับผม ชวดรำนะครับพร้อมด้วยลูกและหลานยกไว้ฐานที่เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ
อ่านให้เหมือนกันได้อ่านแล้วนี่
ใส่อยู่เนี่ย
นี่พร้อมลูกเกียรติหลานเกียรตินี่อ่านให้เหมือนแน่น่ะ
ลูกเจ็ดหลานเจ็ดอยู่ใส่อยู่นี่
นั่นเด้พร้อมลูกเกียรติหลานเกียรติ
โอ้ยอย่ามาอ่านแต่สิขอยก็อ่านบ่ถืออยู่พร้อมลูกๆหลานๆนี่เขาเอิ้นไม่ยมกบ่ไม่เรียกเจ็ดพร้อมลูกๆหลานๆ
เอาเขาอ่านมาตั้งสั้นตีลูกเกียรติหลานเกียรติว่ามันจะภาพคุณลูกหลานแต่หอดเกียรติหอดแปด พร้อมลูกๆหลานแต่
พร้อมลูกๆหลานๆเอาไปใส่แว่นตามึงหันมันอ่านบ่ออก ไม่ยมุกเอาถือว่าคณะเจ้าภาพสุขุสุคนเพิ่นพร้อมพกความใจสร้างนามการทำบุญขึ้นมาเป็นพลานิสงส์อันยิ่งใหญ่สารทุนลุงแรงบ่สิเป็นแรงกายแรงใจแรงทรัพย์เป็นเงินหลายหมื่นหลายแสนบาทพี่น้องส่วนสิเป็นงานขึ้นมาได้เพื่อเป็นเกียรติให้เจ้าภาพเป็นเกียรติให้พ่อผู้เฮ็ดบุญ